ข้อมูลที่ ที่น่าเชื่อถือนะครับ เพื่อการหลอกลวงอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ก็ต้องถามต่อไปว่าแล้วทำไม ข่าวปลอมจึงเชื่อดีนัก ทำไมข่าวปลอมจึงเชื่อดีนัก ก็เนื่องจากข่าวปลอมมันเป็นอะไรครับ ข่าวปลอมมันเป็นหลุมพรางอ่ะ ข่าวปลอมมันเป็นหลุมพราง หลุมพรางก็หลุมใหญ่มาก หลุมใหญ่ หลุมใหญ่ตรงไหน หลุมใหญ่ก็คือหลุมที่มายั่ว อารมณ์เราเนี่ย หลุมที่มายั่วอารมณ์เราเนี่ย นะครับ นี่ก็คือลักษณะของการทำหลุมข่าวปลอม นะครับ พอยั่วถึงอารมณ์ อารมณ์ไม่ได้บอกว่าอารมณ์เสียอย่างเดียวนะครับ อารมณ์ดีใจ อารมณ์เอ่อลิงเลิศ อารมณ์ตกใจ อารมณ์เสียใจ อารมณ์กลัว อารมณ์โกรธ นะครับ ถ้าลบ ก็มีอารมณ์ที่รุนแรง ถ้าบวกก็มีอารมณ์ที่พอสมควรแล้วก็แชร์อะไรเงี้ย ถ้าลบก็แชร์ ถ้าบวกก็แชร์ จึงทำให้ทุกคนก็สนใจไอ้ข่าวที่มันเป็นข่าวปลอมมากกว่าข่าวจริง นะครับ อันที่สอง อันนี้ไม่ใช่ตัวหลุมแล้วล่ะครับ แต่เป็นที่ตัวคนที่มันมีเว็บไซต์เยอะแยะมากมาย ใครจะไปรู้หรอว่าสำนักข่าวนี้เป็นสำนักข่าวที่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ พอฟีดมา พอฟีดมาที่เฟซบุ๊กคุณก็อ่านอ่านแล้วก็เชื่อ อย่างนี้เป็นต้น มันเป็นเรื่องราวของอะไรครับ ความน่าเชื่อถือของแหล่งแหล่งข่าวนะครับ ข้อสามเป็นเป็นสิ่งที่น่ากลัว กลไกไม่ใช่ไกลตัวนี้นะครับ กลไกไม่มีลอลิง กลไก กลไกก็คือฟันเฟืองของความเชื่อนี่แหละ คำถามคือคุณเชื่อ สิ่งใด เช่น คุณเชื่อเพื่อน แน่นอนครับ เพื่อนพูดอะไรคุณก็เชื่อ หรือคุณเชื่อคนในครอบครัว คนในครอบครัวเพื่อนเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับ ต้องแรงจริงๆที่จะเชื่อ แต่คนในครอบครัวไม่ต้องแรงคุณก็เชื่อได้ เพราะมันมีความรู้สึกว่ามันเป็น empower มันมี empower อะไรบางอย่างก่อน นะครับ ดังนั้น ดังนั้น พอเป็น empower แบบนี้นะครับ มันมีความรู้สึกว่าเราต้องเชื่อ และอีกอย่างก็คือนะครับ และอีกอย่างก็คือมัน มันเจอเรื่องนี้บ่อยๆนะครับ มันเจอเรื่องนี้บ่อยๆ เวลาเพื่อนพูดนะครับ แล้วก็ชอบอ้างอิงบุคคล อื่น แต่บุคคลอื่นนั้นใช้คำสรรพนามว่าเขา พอคุณได้ยินคำว่าเขาปุ๊บ คุณก็อด ทนไม่ได้ที่จะเชื่อเขา เพราะมันเป็นคำพูดที่อะไรครับ มันติดปาก เขาบอกมา เขาพูดมา แต่บางคนใจแข็งหน่อยนะครับ แต่บางคนใจแข็งหน่อยบอกว่าใคร เขาเป็นใคร เขาเป็นใครนะครับ ก็ไปถามเขาแบบนี้ เพื่อนบอกมึงกวนตีนกูเหรอ ไม่ กูอยากรู้ว่าเขาเป็นใครที่มึงพูดเมื่อกี้ ถูกต้องเลยครับ นั่นคือคุณอย่าไปเชื่อคำว่าเขา เขา เพราะเรา เราบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นใครนะครับ แต่คำว่าเขารู้สึกมันมีอิทธิพล นี่คืออยู่บนกลไกของอะไรครับ กลไกของความเชื่อ ต่อมามาเล่นกับความรู้สึก มาเล่นกับความรู้สึก จริงๆอะครับ ผมก็อยากจะแชร์ข้อมูลกับพวกเราว่า ข่าวข่าวนะวันนี้เราดูแค่สั้นๆก็พอแล้ว อย่าไปดูข่าวช่องสาม ดูอมรินทร์ ดูกขคง ไอ้ไอ้นี้ผมยกตัวอย่างนะ ที่นักอ่านข่าวอะครับ ผมไม่เรียกว่า ผมไม่เรียกว่าผู้ประกาศนะ ผมเรียกว่าคนอ่านข่าว เขาก็ใส่สีหน้า อารมณ์ ท่าทาง และความคิดของเขาเข้าไปในเนื้อข่าว ข่าวคนตายข้างถนนอ่านเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่านเป็นครึ่งชั่วโมง สัมภาษณ์ตั้งแต่คนเห็นไปจนถึงรัฐมนตรีสมมุติ มันก็ไม่จบสักทีสิ และถ้าคุณใส่ใจมันเยอะๆ แน่นอนครับ คุณจะมีความรู้สึก เร้าอารมณ์คุณขึ้นมาทันที เพราะคุณน่ะเห็นเยอะ ฟังเยอะกับเรื่องเรื่องนี้ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเวลาผมอยากแนะนำก็คือ คุณอ่า คุณฟังสาระมัน แล้วคุณก็หาข้อมูลมาประกอบนะครับ แล้วคุณก็อย่าไปมองหน้าเขาเยอะ อย่าโอ้โหไปฟังเขาเยอะนะครับ บางทีคนอ่านข่าวณปัจจุบันมันมีช่องข่าวแย่งกันเยอะถูกต้องใช่ไหมครับ มันก็ต้องหาคนอ่านปากจัดๆหน่อย หรือดูท่าทางเคร่งขรึมหน่อย สร้างความน่าเชื่อถือว่าฟังข่าวกูนะ กูพูดความจริงนะ จริงๆแล้วบางบางทีมันมีอารมณ์เพราะ เพราะ acting ของเขาอะนะครับ บางคนก็ acting ดีนะครับ แต่ก่อนผมเคยเครียดมากเลยดูข่าว หลังๆมาผมไม่ดูครับ เบื่อ ไม่ได้เบื่อหรอกครับ ขี้เกียจเอาความคิดของเขามาใส่สมองเรานะครับ หาข้อมูลอื่นอ่านแล้วกัน และสุดท้าย กลไกสุดท้ายก็คือ เรามีเวลาน้อยครับ เรามีเวลาน้อยที่จะดูข่าว เราก็เลยเห็นแต่พาดหัวปุ๊บ พอพาดหัวปุ๊บ คุณก็ตัดสินใจเลย ใช่ มันต้องใช่แน่ๆ หรือไม่อย่างนั้นก็ตอบว่าไม่ใช่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นแค่คุณเห็นพาดหัว เห็นแค่ว่าใครพูดนิดๆหน่อยๆ คุณก็ตอบเลยว่าใช่ กูเชื่ออย่างนั้น แต่บางคนบอกว่า เออ ไม่เชื่อเว้ย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันเป็นกลไกนะครับ อ่า ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น สมุนไพรต้านโควิด ก็อ่านไปอ่านมาก็ข่าวปลอมนะครับ คลอดแล้ว ซื้อขายเองข้าวจำคุกแน่ๆ หรือกินสาหร่ายนี้แล้วจะไตวายไตพัง อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเห็นแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ ถามว่ามันน่าเชื่อไหมน่าเชื่อครับ มันน่าเชื่อ รูปภาพมันก็ดูดี ยกเว้นไอ้ภาพแรกนั้นนะครับ ขวดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ภาพสองภาพสามยังพอโอเคนะครับ แต่ตัวนี้เป็นข่าวปลอมจากเพจนะครับ ผลกระทบล่ะ นะครับ ผลกระทบของคนที่ หลงเชื่อข่าวปลอมนะครับ เรามาดูตามสถิติก่อนนะครับ ตามสถิติว่าสถิติข่าวปลอมนะครับ สถิติข่าวปลอม เขาบอกเอ่อ เอ็ม ไอ ที นะครับ เอ็ม ไอ ที บอกว่ามันแพร่กระจายได้เร็วกว่าข่าวจริงเป็นร้อยเท่า ข่าวจริงบางทีบอกว่าของดีแล้วของจริงเนาะเราก็เก็บเอาไว้เราไม่ไปบอกคนอื่น มันเป็นคำพูดนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้นี่ผมพูดล้อเล่นเฉยๆนะครับ ว่าของดีเราเก็บไว้ในตัวเราไม่ไปพูดนะครับ มันก็เลยไม่แพร่มันมันก็เลยไม่แพร่หลาย หรือคุณคิดคุณว่ามันดีมันถูก คุณก็คุณแต่คุณไม่ค่อยแน่ใจคุณก็เลยไม่บอก แต่พอเห็นข่าวที่มันเล้าอารมณ์โอ้โห เจอใครก็คันปาก เจอใครก็คันปากนะครับร้อยเท่านะครับ มีคนเข้าถึงเป็นแสนแสนต่อหนึ่งครั้งนะครับ แต่มีคนเข้าถึงข่าวจริง รู้ว่ามันเป็นข่าวจริงอ่ะ คนอ่านนิดเดียวเอง นะครับ แต่คนอ่านข่าวปลอมอ่ะไปอ่านมันนะครับ เป็นแสน แต่อ่านข่าวจริงแค่พันนะครับ แล้วมีการรีทวิตอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ คำถามต่อไปคือมีผลกระทบอย่างไรล่ะกับการแพร่กระจายของข่าวจริง อันที่หนึ่ง นะครับ มีผลกระทบทางความคิดและความเชื่อ ความคิดและความเชื่อก็คือ หากเราขาดวิจารณญาณเราก็อาจจะตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะ ทำอะไรบางอย่าง เช่น เชื่อว่าสมุนไพรมันรักษาโรคได้จริง นี่คือเชื่อนะครับ ก็ลงมือทำเลย ลงมือซื้อมากินเลย ลงมือเอามาบดกินเองเลย อย่างนี้เป็นต้น นะครับ นั่นก็คือลักษณะของมีอิทธิพลต่อความคิดและความเชื่อ อิทธิพลที่สอง บางทีก็อาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองก็ได้ เสียเงินเสียทองมันไม่เจ็บใจเท่ามาเสียสุขภาพอ่ะ เสียเงินซื้อสมุนไพรคุณกขคงมากิน เงินก็เสียหัวละตั้งพันห้าพันหก กินไปกินมาเป็นไง ไตวายไตพัง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของ มันมีผลกระทบ ไปอ่านเพิ่มเติมนะ ต่อมานะครับ ผลกระทบทางอารมณ์ นะครับ ผลกระทบทางอารมณ์แน่นอน บางทีคุณบอกอาจารย์ อาจารย์ตอนนี้ทำไมอาจารย์เสียงดังนะครับ บอกว่า อา อา อารมณ์เสียเหรอ พูดถึงเรื่องข่าวปลอม อ๋อ ไม่อะครับ ก็อยากให้พวกเราได้ยินเสียงชัดๆเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเจอข่าวปลอมแน่นอนละครับ อารมณ์เสียเจอคนมาอ่านข่าว มาใส่อารมณ์ให้เรา แล้วก็อารมณ์เสียใส่พวกนั้นอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ก่อให้เกิดภาวะทางอารมณ์ครับ ความรู้สึกเนื่องจากความรู้สึกบางทีมันไปกระตุ้นให้เราต้องอะไรครับ ให้เราต้อง คล้อยตามมัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดึงดูดความสนใจ ข่าวปลอมทำให้คึกคะนองอะไรพวกนี้เป็นต้น และสุดท้ายก็คือ ถ้าเป็นข่าวปลอมทางด้านของการเมืองการเมือง ความเชื่อศาสนานะครับ มันอาจจะทำให้เลือกข้างว่าเราจะไปทางไหน นะครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าบอกว่าเฮ้ยท่านไม่ไหวแล้ว ก็พอซะจบเลิก นะครับ ลาออกยุบ นะครับ ก็เจอคำถามเดิมว่ายุบแล้วใครจะทำต่อ ยุบแล้วใครจะทำ นะครับ สุดท้าย ก็ไม่มีใครทำได้หรอก บริหารจัดการอีกสถานการณ์โควิดก็ไม่มีใครทำได้หรอก นะครับ ยกเว้นไม่มีสสสักคน ไม่มีสสสักคนทำได้ นะครับ ทำรัฐประหารสินะครับ แล้วก็ทำกฎหมายขึ้นมานะครับ ล้มไอ้รัฐธรรมนูญที่ใช้กันอยู่ ถึงสสเข้ามาปุ๊บก็มาอ่านรัฐธรรมนูญ ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญก็เป็นอีหลอบเดิมนะครับ ดังนั้นถ้าอยากแก้โดยฉับพลันเร่งด่วนนะครับ ก็กินยาฆ่าแมลง นะครับ ด้วยการทำเอ็กประหาร นะครับ แล้วก็ใช้กฎหมายเคอร์ฟงเคอร์ฟิวอะไรก็ว่ากันไป นะครับ รับรองนะครับ แก้ไขได้ อย่ามีสสสักคน รับรองแก้ไขได้นะครับ ต่อมาก็คือเกิดความรุนแรง นะครับ เกิดความรุนแรงแน่นอน เมื่อกี้นี้ถ้าผมพูดว่าเฮ้ยบางคนเชื่อเว้ย นะครับ เชื่อเว้ย ก็สร้างการโจมตีคนอื่น กลั่นแกล้งคนอื่นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย การถูกกลั่นแกล้งเห็นไหม ก็เป็นภาวะของผลกระทบทางอะไรครับ ไซเบอร์นี่แหละนะครับ เสียชื่อเสียงนักข่าว นะครับ บอกว่าจะแก้ไขได้ภายใน สิบ วัน สิบห้า วัน แต่มันทำไม่ได้ก็เสียชื่อเสียงองค์กรที่เขาเกี่ยวข้อง เช่นศาลตำรวจอะไรต่างๆนานา และผลกระทบทางสังคม ผลกระทบทางสังคมก็คืออาจจะก่อให้เกิดการแตกแยกทางสังคมได้ ก็เนื่องจากว่าข่าวนี้ไปทำให้คนที่มีชุดความรู้กอไก่ไปเชื่อ แบบหนึ่ง ชุดความรู้ขอไข่ไปเชื่ออีกแบบ